เอาละครับสวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมไหนๆก็เป็นช่วงปีใหม่ทั้งทีนะถึงจะผ่านมาแล้ว2อาทิตย์ก็ตาม หลายๆคนก็คงจะมีตั้งเป้าหมายกันไว้ใช่ไหมครับผมว่าปีนี้เนี่ยพวกคุณอยากจะทำอะไรกันบ้างใช่ไหมส่วนผมเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับผมเป้าหมายของผมในปีนี้นะจากที่ผมเป็นนักดองมังงะมาหลายปี ผมจะเลิกดองมังงะที่ผมซื้อแล้วจริงๆแต่ไหนๆนะครับผมอุตส่าห์ตั้ง goal ขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมตั้งนานเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะขี้เกียจเอาซะเปล่าๆนะผมก็เลยตั้ง deadline ไว้นะครับผมว่าก่อนงานหนังสือด้วยเลยเพราะมันดู challenge ตัวผมเองดีนะผมจะอ่านมังงะทั้งหมด5เรื่องนี้นะครับก่อนที่งานหนังสือเดือนมีนาคมจะมาถึงเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า5เรื่องที่ผมตั้งเป้าวิธีจะอ่านเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับผมเรามาดูที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับเรื่องแรกก็คือจะเป็นอะไรไม่ได้เลยนะครับผมขอสนองนี้ตัวเองก่อนล้วนๆก็คือโจโจ้นะครับผมภาค Diamond is Unbreakable นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือโจโจ้ภาค4นั่นแหละซึ่งภาคนี้เนี่ยผมได้ไปถามจากแฟนโจโจ้ตัวยงอย่างคุณฮันตะมานะครับผมว่าคร่าวๆของภาคนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะเขาบอกว่าถ้าเกิดพวกคุณเนี่ยมีความชอบในเรื่องแนวสืบสวนสอบสวนอยู่ด้วยแล้วก็ภาคนี้เนี่ยจะยิ่งทวีคูณความเมามันเข้าไปอีกนะครับผมนี่เป็นแฟนโจโจ้ภาค3กับภาค Steel Ball Run อยู่แล้วเนี่ยรอไม่ไหวที่จะอ่านเรื่องนี้แล้วจริงๆไปกันต่อที่เรื่องต่อไปกันเลยนะครับผม ก่อนที่จะไปเรื่องต่อไปนะครับผมขอเล่าให้ฟังนิดนึง <laughs> ตอนแรกเนี่ยผมยังคิดไม่ออกเลยว่าเฮ้ยผมจะอ่านเรื่องอะไรดีใช่ไหมทุกคนแต่พอผมตั้งกรอบไว้ว่าเฮ้ยผมต้องอ่านจบให้ได้ก่อนงานหนังสือเนี่ยผมก็เลยปิ๊งเรื่องนี้ขึ้นมานะครับผมเป็นเรื่องต่อจากโจโจ้เลยที่ผมต้องอ่านจบให้ได้นะครับผมนั่นก็คือเรื่องฝันดีนะปุนปุนนะครับผม อันนี้เป็นเล่มที่ผมอ่านค้างไว้นะครับผมก็คือเล่มที่7สารภาพตามตรงเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยผมอ่านมาตั้งแต่เล่ม1และอ่านมาเรื่อยๆเลยแต่ผมก็ไม่รู้สึกว่าเวลาอ่านเนี่ยมันดิ่งหรือว่ามันจิตตกอะไรมากนะผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นศูนย์รวมความเอียงวะเข้าไว้ด้วยกันเฉยๆนะครับสำหรับเรื่องนี้ทำให้เวลาอ่านเนี่ยผมก็ไม่ได้อินมากใช่ไหมแล้วพอไม่ได้อินมากแล้วก็แบบไม่ได้ถึงขั้นแบบอู้ชอบเรื่องนี้มากจังเลยอะไรประมาณนี้แต่แค่อ่านแล้วก็รู้สึกว่าแบบแล้วก็ส่องชีวิตของเด็กที่ชื่อปูนปูนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะแต่ที่ผมต้องการอ่านเรื่องนี้ให้จบก่อนงานหนังสือให้ได้เนี่ยก็เพราะว่าพี่เน็ตนะครับผมเขาได้มีการง้างหมัดต้องบอกว่าง้างหมัดไว้รอพวกเราตั้งนานแล้วเลยว่าจะมี box set นะครับของฝันดีนะปุนปุนเนี่ยออกมาในงานหนังสือรอบหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมค่อยๆอ่านไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็จบที่งานหนังสือด้วยมีการมี box เนี่ยพร้อมเล่มจบมาให้อ่านด้วยพอดีเนี่ยมันก็จะได้ complete จบๆกันไปเลยสำหรับเรื่องนี้นะครับผมและใช่ครับเรื่องที่2ผ่านไปด้วยความไวแสงนะครับเรื่องที่3นะครับหลักการเดียวกันเลยนะครับแต่ต้องหวังพึ่งปาฏิหาริย์ของค่ายพี่แกหน่อย นั่นก็คือเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับผมที่ผมดองไว้นานแล้วเรื่องนี้ผมดองไว้โคตรนานแล้วจริงๆสารภาพตามตรงไปเนี่ยก็อาจจะโดนทัวร์ลงได้แต่ช่างมันละกัน <laughs> สำหรับเรื่องนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันสนุกแค่ตอนแรกเท่านั้นเองนะใครคิดเหมือนผมบ้างไหมหรือผมเซนไม่ถึงเองวะ นั่นแหละครับ คือล่าสุดเนี่ยทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ออกเล่มจบมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ โดยจะจบที่ 16 เล่มนะครับผมและทางลักพิมพ์เนี่ยก็ประกาศมาแล้วว่าเล่ม 15 ของเกิดใหม่ลูกโอชิเนี่ยจะมาพร้อมปกพิเศษ ซึ่งเตรียมวางขายนะครับที่ปลายเดือนกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเล่มจบมาในงานหนังสือพร้อม box เลยเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะต้องพึ่งปาฏิหาริย์ของค่ายแกหน่อยนะว่าจะสามารถทำเรื่องขอ box กับทางญี่ปุ่นได้ทันไหมนะครับผมแต่ถ้าขอไม่ทันเนี่ยโยกเล่มจบไปออกพร้อม box ช่วงงานเดือนตุลาเนี่ยอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะยังไงก็ได้ผมขอแค่มี box นะครับพี่กลับมาต่อที่เรื่องที่4นะครับผมเรื่องนี้เนี่ยผมบอกตามตรงว่าผมอยากอ่านเพราะว่าผมคิดถึงผลงานของอาจารย์แกมากๆที่บอกว่าคิดถึงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแกเลิกเขียนไปแล้วนะแต่ว่าพอผลงานล่าสุดของแกเนี่ยมันติสมากๆบวกกับการใช้มุกเดิมๆในการฮุกคนอ่านเนี่ยผมก็เลยพักไว้ก่อนแค่นั้นเองนะครับพูดมาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะเดาออกแล้วใช่ครับอาจารย์ท่านนั้นก็คืออาจารย์ทัตสึกิฟูจิโมโตะนะครับผมปรมาจารย์นักเขียนที่เป็นต้นแบบของนักเขียนหน้าใหม่หลายๆคนนะและเรื่องที่ผมอยากอ่านนั่นก็คือ Fire Punch นะครับผมมังงะเรื่องก่อนหน้าที่จะทำ Chainsaw Man นะที่เรื่องนี้เนี่ยผมได้ยินกระแสมาหลากหลายมากๆมีทั้งชอบมีทั้งไม่ชอบแต่ก็นั่นแหละครับดีมาก <laughs> ผมขอพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วกันไหนๆผมก็ซื้อ box set นี้มาตั้งแต่ชาติที่แล้วนะคงถึงเวลาได้แกะอ่านสักทีนะครับแล้วก็มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายนะครับผมจะต้องอ่านให้ได้ขอบอกเลยว่าผมแอบดองเรื่องนี้เนี่ยไว้โดยเฉพาะเลยนะไวน์ที่ดีเนี่ยมันก็ต้องผ่านการดองมาเป็นเวลานานแบบนี้แหละมันถึงจะดีนะครับผมไม่เกี่ยว <laughs> นั่นก็คือเรื่องยมนนะครับผมแห่งยมโลกนะหรือโยมิโนสึไกของผมนั่นเองมังงะเรื่องล่าสุดของอาจารย์ฮิรุอาราคาวะนะครับที่ผมป้ายเพื่อนมาแล้ว2คน3คนแล้วก็ป้ายสำเร็จด้วยนะเพื่อนผมซื้ออ่านไป7เล่มแล้วแต่ผมอ่านไปแค่3เล่มเอง <laughs> ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยโคตรจะมันเลยนะทุกคนทั้งพล็อตเรื่องนะครับ character ตัวละครปมปริศนาที่ผูกไว้มองผิวเผินเนี่ยอาจจะดูธรรมดาธรรมดาก็จริงแต่แขนกลคนแปรธาตุช่วงแรกเนี่ยก็แบบนี้แหละพอเข้าช่วงไขความลับของศิลานักปราชญ์กับตัวจริงของโฮมูนครูสได้นะโอ้โห ตอนนั้นถึงกับกรี๊ดแตกกันเป็นแถวๆซึ่งผมเคยทำรีวิวเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมใครสนใจก็ไปตามกันได้โอเคอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมที่อยากจะมาแชร์นะว่าผมตั้งเป้าจะอ่านอะไรบ้างนะครับผมในปีนี้ส่วนถ้าคุณดูอยู่แล้วก็อยากจะอ่านหรือแชร์เรื่องไหนในปีนี้บ้างเนี่ยช่วยพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับผมเพื่อแบ่งปันกันได้นะอยากรู้ของทุกคนมากๆนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ